สวัสดีนะทุกคน วันนี้ครับด้วยเกม Roblox นี่นะครับ SCP Monster and Trevor อ๋อไม่ใช่ดิ or Trevor Creature ครับ SCP Monster or Trevor Creature อยู่ในแมปนี้นะครับใน Roblox นี่เขาก็มีชุดให้ใส่อะไร โอเค ตอนนี้นะครับเราได้ยินเสียง SCP 096 นะ มีชุดให้ใส่ด้วย ลองใส่ดูสิ นี่ไง อ๋อมีปืนครับ ปืนให้ด้วย เฮ้ย นี่มัน SCP นี่เนี่ย101 ใช่ไหม ถ้าจำชื่อไม่ผิดอันนี้ไง SCP 096 เป็น SCP 096 เราต้องยิงมัน ยิงยิงยิง นี่ครับ ยิงมันเลือดลด เราต้องยิงมัน แล้วมันไม่ขยับวะ โดนยิงอยู่นะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สูงขึ้นมาแล้ว มันมาแล้ว อ่ะ หนีกันเลย นี่ไงมันหลุดมาจากห้องนี้ แล้วใครมันไปเปิดให้มันหลุดออกมาเนี่ย SCP 3199มันคือตัวอะไรอ่ะ นี่ไง ยิงดูดิ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มันมาแล้วปิดประตู ปิดประตูใส่หน้าครับ อันนี้ SCP อ๋อ ออกมาจากตรงนี้ครับ ตอนนี้เรามีโล่ มันจะป้องกันได้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไรอะ หวังเจอนะเพื่อน สุดแล้วอะ เนี่ยมันมีเสียงอะไรก็ไม่รู้ เรากลับไปทางเดิมดีกว่า ถือมินิกันด้วยกัน เอา ประตู อ๋อ เปิด เฮ้ย ไอ SCP ตัวนี้มา ต้องยิงมันหน่อยแล้ว มันนี่นะ SCP ตัวนี้เป็นมิตรนะครับ ใช่ปะเนี่ย เฮ้ย นี่มัน Siren Head เข้าไปดูหน่อยดิ Siren Head อยู่ไหน ตอนนี้ครับเรามาอยู่ใน Siren Head นั่นไง Siren Head ใช่ไหมนั่นแหละ Siren Head ทุกคน ต้องยิงมันหน่อยแล้ว Siren Head มัน bug หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย bug ปะเนี่ย เอ้ยไม่ bug แล้วไม่ bug แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย มันมาแล้วทุกคน Siren Head มาแล้ว วีโร่นะ ลอง โจมตีดิ เข้าปะเนี่ย อ๋อไม่เข้า เออไม่เข้าก็บ้าแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย หนีก่อนหนีก่อน ตามมาไม่หยุดเลยอะ Siren Head อะ หลุดเยอะ <laughs> ไปหาตัวอื่นดีกว่า มาแล้ว นี่มันอะไรอ่ะ นี่คือตัวอะไรอ่ะทุกคน อันนี้คืออะไร เอ้ย อ๋อมันเป็นสายฟ้านี่ ใส่ชุดแป๊บ อะไร อ๋อ SCP Walk Room นี่ไง มันก็เป็น Siren Head ฮะ Siren Head ซึ่งมีบ้านเป็นของ House Head ใช่ไหม เราจะยิงจนมันตาย เรียบร้อย ครับแล้วมันก็เกิดมาใหม่ปิดประตูใส่หน้าเลย โอเคเดี๋ยวเราไปดู SCP ตัวอื่นบ้าง ตรงนี้ครับเป็น SCP 131ไอตัวนี้ไงไอตัว อะไรนะเหลืองกับส้มอ่ะ ตอนนี้ที่เราเจอเนี่ยอ๋อตัวนี้เป็น House Head นะครับเป็นแมงมุมปีศาจบ้านนี่ เป็นตัวนี้ครับ มาดิ มันมาแล้ว เออ ปีโร่นะมาดิ ปิดประตูใส่หน้าเลย ตรงนี้ครับเป็น SCP อ๋อตัวนี้เป็นเอ้ย ตรงนี้ครับเป็น SCP 035เป็นหน้ากากสีขาวนะตัวนี้เนี่ย อ่ะนี่ไง ต้องใส่หน้ากากอันนี้ครับ อ๋อ นี่ไงเราใส่แล้ว แล้วเราก็จะเลื่อนรถนะครับ แต่มันถอดไงอะเอ้า เอ้า เขาถอดไม่ได้ เดี๋ยวบอกว่าต้อง reset ตัวละคร โอเค เดี๋ยวผม reset ตัวละครก่อน ตอนนี้ครับผมใส่เป็น อันนี้นะครับ มีปืนกล แล้วก็มี minigun ครับ ใส่แบบนี้นะครับ ชุดนี้มันก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย SCP 999 ครับ เป็นตัวสีส้มๆ นี่ไง ตัวเนี้ย อยู่ใกล้ๆ SCP 096 นะ นี่ตัวนี้ครับ SCP 999แล้วมันจะมีตรงไหนบ้างไหม SCP 914 ครับ เป็นตัวอะไรอ่ะ เข้าไปดูดิ นี่คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ นี่มันคืออะไร อะไรคือเริ่มไหนดูดิ อ้าว อ้าว อะไรอ่ะ ฮะ หรือว่าจะเข้าไปอยู่ในห้องหรือเปล่า ผมไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเป็นห้องนะ เรามาทางนี้บ้าง ตรงนี้เป็นโรงอาหารนะ SCP เอ้ย SCP 682 จระเข้อมตะ นี่ เขาบอกว่าตัวนี้ครับเป็น SCP ที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ เป็นตัวที่โหดที่สุดใน SCP แล้ว 682 อะ เป็นอมตะ นี่ เฮ้ย น้ำสีเขียวโดนแล้วเป็นไรไหม ไม่เป็นไร เอ้ย เดี๋ยว ออกมาดิ มานะ เฮ้ย มันมา เอาแล้ว โอ้โห ตัวโคตรใหญ่ มาได้ไหม มาไม่ได้ครับ ตัวใหญ่เกิน เราต้องยิงนะ อ๋อ แต่มันก็เลือดลดนะ โอเค เปลี่ยนปืน ยิงมันเลย เรียบร้อย มันตายครับ โอ้ย เดี๋ยว มันยังไม่ตายเหรอ นี่ไง SCP 682 ครับตัวนี้ <laughs> ไปดีกว่า โอ้ยปิดประตูปิดประตูไม่ทันละ ไปดีกว่า ตัวนี้อันตรายครับ อย่าไปยุ่งเลย ตรงนี้เป็นอะไร อ๋อ มีอะไร SCP 076 อ๋อเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนจะเป็นคน ถือดาบเหรอ โอเค ตัวนี้ไม่น่ามีอะไร SCP 1051ไหนอะไปไหนแล้ว หายไปแล้วครับ ไปไหนก็ไม่รู้ ตรงนี้ SCP 173นี่ไง ทำไมมันทำออกมาไม่เหมือนเลยนะ เห็นไหม ไม่เหมือนเลยอะ ปกติ 173นะมันจะเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ มันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนนะ ไม่ใช่อย่างนี้นะ เออ แต่ว่าขอยิงหน่อยแล้วกัน ไม่ใช่เหรอเนี่ย โอ๊ย เดินชนตัวทีเดียวตายเลยเหรอ มันวาร์ป มันหักคอเรา เราใส่เสื้อแบบนี้ดิ โอ้ เป็นปืนนี้ แล้วก็นี้ โอ้ ระวัง SCP นะเพื่อน มันเต็มไปหมดเลย SCP 096อะ 096 เอ้ย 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 SCP 999อย่า สวยแล้ว สวยแล้ว มันมาแล้ว ประตูเลย ออกมาไม่ได้อะ ตรงนี้เข้าได้ไหม ไม่ได้ เอาเฮ้ย วะ เรียบร้อยโดนฆ่า โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ เราขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย